เป็นโรคเสื่อมเบาหวานความดันสูง ไขมันทาน resveratrol ดีไหมคะ การที่เราเป็นโรคเสื่อมที่ไม่เกี่ยวกับการติดเชื้อ ยิ่งต้องทาน resveratrol เลยครับ เพราะการที่เราเป็นโรคเสื่อมแบบนี้เนี่ยมันจะเรื้อรังมากขึ้น เซลล์ในร่างกายของเรามันจะเสื่อมและมีการอักเสบเรื้อรัง เวลาที่เราป่วยเป็นโรคเสื่อมพวกนี้เรากินแต่ยา แต่เรากินยาแบบนี้มาหลายปี บางคนเป็น 10 ปี 20 ปี ไม่เคยทำให้โรคที่เราป่วยหายได้เลย มีแต่ทรงๆแล้วก็ทรุด ดังนั้นจุดที่ทำให้เราป่วยมากขึ้น เพราะเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันไม่เคยถูกฟื้นฟู หรือถูกทำให้ดีขึ้นเลย มันมีแต่เสื่อมแล้วก็อักเสบ DNA ถูกทำลายมากยิ่งขึ้น ก็ทำให้เรามีโอกาสป่วยเป็นมะเร็งชนิดต่างๆ มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับตัว resveratrol มันจึงเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ เพราะมันมีคุณสมบัติในการกระตุ้นยีน sirtuin 1 ซึ่งเป็นยีนที่ชะลอความเสื่อมของเซลล์ เป็นตัวเกราะป้องกันเซลล์ร่างกายของเราเนี่ยให้ถูกทำลายได้น้อยที่สุด หรืออักเสบน้อยที่สุดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเท่ากับเซลล์ร่างกายเราเนี่ยมันก็มีโอกาสฟื้นฟูให้ดีมากยิ่งขึ้น โอกาสที่เราป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันสูงหรือไขมันที่พูดไปนะครับ มันก็จะมีโอกาสฟื้นฟูแล้วก็ดีขึ้นควบคู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับ และที่สำคัญครับถ้าให้ดีอีกนะครับสำหรับการกิน resveratrol นะครับต้องทานคู่กับวิตามิน B รวม เพราะวิตามิน B รวมนะครับจะเกี่ยวข้องกับระบบประสาทสมอง เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ เกี่ยวข้องกับการทำงานกระบวนการต่างๆ ในร่างกาย ก็จะยิ่งช่วยเสริมฤทธิ์ของตัว resveratrol นะครับให้ยืดอายุเซลล์ หรือชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ใน RB by เภสัชกรเอกครับ
โปรสุดคุ้มเมื่อซื้อเซ็ต3กล่องแถมฟรี 1 กล่อง ราคา 2,370 บาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักแชทปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลย ส่งด่วน ส่งฟรี ส่งตรงจากบริษัททุกออเดอร์